เฮ้ย ไอ้บุญมา แกเคยอ่านพระสูตรอะไรที่ชื่อ สะ สะ อ อะไรซักอย่างป่ะ
สัทธรรมปุณฑริกสูตรไง พระสูตรสุดจี๊ดของพระพุทธเจ้าเลยนะเว้ย
มันคืออะไรฟะ ฟังชื่อแล้วเหมือนออเดิร์ฟอินเดีย
ฮ่าฮะ ไม่ใช่ นี่มันพระสูตรที่เหมือนเรื่องโกหก แต่ลึก วันหนึ่งนะ พระพุทธเจ้าเรียกประชุมใหญ่เลย มีทั้งพระเทวดา นาคยักษ์ เต็มไปหมด ฮะ เกือบมีละ แต่พระองค์ประกาศว่า ฟังให้ดี ไม่มีทางลัด ไม่มีทางแยก มีแค่ทางเดียวไปถึงพุทธะ
แล้วไอ้ที่เคยเรียนมาว่ามีสามญาณอะ สาวปัจเจกพระโพธิสัตว์ สอบผ่านแล้วนะเฟย
ก็พระองค์แก่งสอนไว้ก่อน เรียกว่ากุศโลบาย เหมือนเอาขนมหลอกเด็กก่อน แล้วค่อยเฉลยทีหลังว่า เออ จริงๆแล้วทางเดียว เลยเล่านิทานเด็ดเลย บ้านไฟไหม้ มีเด็กติดอยู่ในบ้าน เล่นเพลิน ไม่ยอมออก พ่อเลยตะโกน ออกมา เดี๋ยวให้รถแพะ รถวัว รถม้า
โหเย้ยเด็กคงคิดว่าเป็นโชว์ฟาร์ม
สุดท้ายให้แค่รถม้าหรูคันเดียว พ่อบอกของจริงมีอันเดียวลูกเอ๊ะ นี่แหละพาพ้นทุกข์
แล้วพระเทวทัตล่ะ ไอหมอนี่ตัวร้ายของจริง
ใช่เลย แกล้งพระพุทธเจ้าจะฆ่าด้วยซ้ำ แต่สุดท้ายพระองค์กลับบอกว่า เขานี่แหละคือผู้ดุในอดีตชาติ วันหนึ่งก็จะได้เป็นพุทธะ
เฮ้ยแบบนี้กูก็มีหวังสินะ ฮ่า
ใจเย็น ยังไม่จบนะ มีตอนเด็กหญิงนาคอายุ4 ขวบ ยังไม่บวชยังเป็นนาคเพศหญิง แต่บรรลุพุทธะเดี๋ยวนั้นเลย
อะไรนะบรรลุเร็วกว่าแกเปิดพัดลมตอนร้อนอีก
เพราะพระสูตรนี้มันไม่แบ่งเพศ ไม่แบ่งชาติ ไม่แบ่งวัย ใครก็เข้าถึงแสงพุทธในใจตัวเองได้หมด ถ้าเปิดใจจริง
งั้นขอชนแก้วเพื่อพุทธในตัวลุงอ้วนๆคนนี้ฮะ
ชนไป แล้วกินให้อิ่ม แต่ขอให้ใจแกอิ่มด้วยนะ เพราะพระสูตรบอกว่าแม้เด็กก่อเจดีย์ทราย แต่ทำด้วยใจก็ได้บุญเท่าถวายเพชรล้านเม็ดเลย ธรรมะไม่ได้เอาไว้ให้พระพูดคนเดียว แต่ให้คนธรรมดาอย่างเรานี่แหละ เปิดไฟในใจตัวเอง แล้วเดินไปทางเดียวกัน ทางของพุทธะ